3. ความเข้าใจถูกจะต้องเข้าใจว่าการเกิดของสัตว์ที่มีขันห้าคือมีทั้งรูปทั้งนามหรือมีทั้งกายและจิตมีทั้งกายและวิญญาณกายกับจิตหรือกายกับวิญญาณนั้นเวลาเกิดจะเกิดขึ้นพร้อมกันคือพร้อมกันในขณะที่เกิดขึ้นในภพภูมิที่มีขันห้านั่นแหละและเมื่อตายจากภพนั้นกายและจิตก็จะดับลงพร้อมกันเพราะฉะนั้นจึงไม่มีกรณี ที่มีร่างใหม่รออยู่ก่อนเมื่อตายจากภพเก่าจิตจะออกจากร่างเก่าแล้วหาร่างใหม่เมื่อเจอจะเข้าสิงแล้วเกิดเป็นชีวิตใหม่อย่างนี้ไม่มีทีนี้มีคำถามซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเป็นความเห็นผิดชนิดหนึ่งคือมีคำถามหรือมีความเห็นในข้อที่สี่ว่าตายแล้วฟื้นเป็นความจริงหรือไม่ ตายแล้วฟื้นเป็นความตายจริงหรือไม่หรือไม่จริงความเข้าใจว่าคนเราตายแล้วฟื้นได้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแต่ไม่ถือว่าผิดพลาดในกรณีนี้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นเพราะเห็นคนบางคนสลบไปไม่หายใจหรือหัวใจหยุดเต้นทางการแพทย์ถือว่าตายแล้วเมื่อคนเรานนั้นสลบไปเป็นเวลาน,านานแล้วกลับฟื้นขึ้นมาอีก ก็มักจะเล่าประสบการณ์ระหว่างที่สลบไปว่าไปเจออะไรบ้างในนรกเป็นต้นคนส่วนใหญ่จึงเชื่อว่าตายแล้วฟื้นส่วนความเป็นจริงในกรณีนี้คือคนผู้นั้นยังไม่ได้ตายเป็นแต่เพียงสลบไปเท่านั้นแม้จะสลบไปนานเท่าใดเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็ตามก็ยังไม่ถือว่าตายแล้วเช่นนี้จะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ในการวิิจัยความตายว่าตายจริงในเรื่องนี้คำพีอภิธรรมกล่าวไว้ชัดเจน หลักเกณฑ์ในการวินิจฉัยว่าคนคนนั้นตายหรือไม่โดยถือเอาการเกิดขึ้นของจุติจิตจิตที่ทําหน้าที่ตายคือจิตครั้งสุดท้ายของสัตว์นั้นๆในพบนั้นๆเป็นเครื่องวัดเมื่อจุติจิตเกิดขึ้นแล้วดับลงจึงเรียกว่าตายหากจุติจิตยังไม่เกิดแม้จะสลบไปนานเท่าใดก็ยังไม่เรียกว่าตายหรือในกรณีระอรหันเข้านิโรธสมาบัติจิตทุกชนิดก็ดับหมด ไม่มีจิตเกิดเลยแต่พระอาหารหันต์ที่เข้าใิโรธก็ยังไม่เรียกว่าตายเพราะจุติจิตยังไม่เกิดแต่เมื่อจุติจิตเกิดขึ้นและดับไปความดับไปของจุติจิตนั่นแหละจึงเรียกว่าตายหรือมรณะและเมื่อเป็นเช่นนี้ลาวท่านทั้งหลายก็ควรใช้ความตายให้เป็นประโยชน์คือเจริญมรณะสติเป็นการทำบุญโดยใช้ความตายเป็นอารมณ์แล้วบุญคืออะไร บุญคือการกระทําที่ชําระจิตใจให้สะอาดจากสิ่งโสโปรกคือบาปหรือกิเลสทั้งหลายเช่นเดียวกับการซักผ้าเมื่อกิเลสทั้งหลายถูกชําระออกไปโดยบุญจิตใจก็ย่อมสะอาดบริสุทธิ์และมีความสุขอันเปรียบได้กับความสะอาดของผ้าที่ถูกซักแล้วฉะนั้นการกระทําที่เป็นบุญก็มีหลายอย่างการระลึกถึงความตายโดยถูกวิธี รือที่เรียกว่ามรณสติก็เป็นบุญอย่างหนึ่งมีวิธีปฏิบัติซึ่งจำแนกได้ดังนี้ข้อที่หนึ่งมรณสติตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ปรากฏอยู่ในทุติยสัญญาสูตรอังคุตรนิกายสัตการนิบาตพระพุทธเจ้าตรัสว่าข้อที่กล่าวดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมรณสัญญาอันภิกษุจเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงมาก อย่างลงสู่อม,มตะมีอม,มตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุมีใจอันอบรมแล้วด้วยบารณะสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลบับมอกลบับถอยกลบับจากความรักชีวิตไม่ยื่นไปรับความรักชีวิตอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกษุมีใจอันไม่อบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมไหลไปด้วยความรักชีวิตหรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซภิกษุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่ามรณะสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษ ทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มีผลแห่งภาวนาของเรายัางไม่ถึงที่เพราะฉะนั้นภิกษุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในมรณะสัญญานั้นรู้ก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกษุมีใจอันอบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากความรักชีวิตไม่ยื่นไปรับความรักชีวิต อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซสภิกษุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่ามรณะสัญญาเราจเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกษุนั้นเป็นผู้รู้ทั่วถึงในมรณะสัญญานั้นข้อที่กล่าวดังนี้ว่ามรณะสัญญาอันภิกษุจเจริญแล้วกระทาให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอนิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ในตติยปฏิปทาสูตรหังคุตรนิกายอัตกานิบาตพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมรณสติท่านบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะคือพระนิพพานเป็นที่สุด เธอทั้งหลายย่อมเจริญมรณสติหรือหนอเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วภิกษุรูปหนึ่งกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย่อมเจริญมรณสติดูก่าภิกษุก็เธอเจริญมรณสติอย่างไรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการเจริญมรณสตินี้ข้าพระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่าโอหนอเราพึงเป็นอยู่คือหนึ่งวันหนึ่ง ถึงมณสิการคือระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้กระทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากหนอข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เจริญมรณสติอย่างนี้แลภิกษุอีกรูปหนึ่งกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้ข้าพระองค์ก็เจริญมรณสติลูกก่อนภิกษุก็เธอเจริญมรณสติอย่างไรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการเจริญมรณสตินี้ ข้าพระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเราพึงเป็นอยู่ตลอดวันหนึ่งพึงมานาสีการถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้กระทําคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากหนอข้าแต่พระองค์พูดเจริญข้าพระองค์เจริญมรณาสติอย่างนี้แลภิกษุแม้อีกรูปหนึ่งกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์พูดเจริญแม้ข้าพระองค์ก็เจริญมรณสติ ดูก่อนภิกษุก็เธอเจริญมรณสติอย่างไราแต่พระองค์ผู้เจริญในการเจริญมรณสตินี้ครับพระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่าโอหนอนเราพึงเป็นอยู่เพียงครึ่งวันพึ่งมาศิการถึงคําสอนของพระพุทธเจ้าเราได้กระทาคําสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากหนอะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จเจริญมรณสติอย่างนี้แล ภิกษุแม่อีกรูปหนึ่งกราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้ข้าพระองค์ก็เจริญนอนสติดูก่อนภิกษุก็เธอเจริญนอนสติอย่างไรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการเจริญมรณสตินี้ข้าพระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋นอเราพึงเป็นอยู่ช่วงเวลาบริโภคบิณฑบาตเมื่อหนึ่งพึงมานาสิการถึงคําสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทาคําสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากเนาะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เจริญมรณสติอย่างนี้แลภิกษุอีกรูปหนึ่งกลับทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้ข้าพระองค์ก็เจริญมรณสติดูก่อนพิกษุก็เธอเ,ธอเจริญมรณสติอย่างไรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการเจริญมรณสตินี้ข้าพระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอระพึงเป็นอยู่ชั่วเวลาบริโภคบิณฑบาตครึ่งหนึ่งพึงมรณาสิการ,ารที่คาสอนของพระพุทธเจ้า เราได้กระทําคําสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากหนอข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครับพระองค์เจริญมรณาสติอย่างนี้แลภิกษุอีกรูปหนึ่งกลาบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้พระองค์ก็เจริญมรณาสติดูก่อนภิกูุก็เธอเจริญมรณาสติอย่างไรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการเจริญมรณาสตินี้พระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเราพึงเป็นอยู่ช่วงเวลาเคี้ยวข้าวสี่ห้าคำแล้วกลืนกิน พึงมนาสิการถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้กระทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากหนอข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครับพระองค์เจริญมรรสติอย่างนี้แลภิกษูอีกรูปหนึ่งกราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการเจริญมรรสตินี้ข้าพระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋นอเราพึงเป็นอยู่ชั่วเวลาเคี้ยวข้าวได้คำหนึ่งแล้วคืนกินพึงมนาสิการถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้กระทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เจริญมรสติอย่างนี้แลภิกษุอีกรูปหนึ่งกลับทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการเจริญมรณสตินี้ข้าพระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเราพึงเป็นอยู่ชั่วเวลาหายใจออกแล้วหายใจเข้าหรือหายใจเข้าแล้วหายใจออกพึงมนณาจิตการพึงคําสอนของพระพุทธเจ้าเราได้กระทําคําสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากหนอข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เจริญมรสติอย่างนี้แล เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลอย่างนี้แล้วพระศาสดาได้ตรัสกับพิสษจน์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายภิกูุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่าโอ๋นอเราพึงเป็นอยู่ตลอดคืนหนึ่งวันหนึ่งเราพึงเป็นอยู่ตลอดวันหนึ่งเราพึงเป็นอยู่ครึ่งวันเราพึงเป็นอยู่ช่วงเวลาบริโภคบิณฑบาตเมื่อหนึ่งเราพึงเป็นอยู่ช่วงเวลาบริโภคบิณฑบาตครึ่งหนึ่งเราพึงเป็นอยู่ช่วงเวลาเคี้ยวข้าได้สี่ห้าคำแล้วเืนกิน ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์เหล่านี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ประมาทอยู่เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะชา้าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายส่วนพิสูจน์ใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่าโอ๋นอเราพึงเป็นอยู่ชั่วเวลาเคี้ยวข้าวคำหนึ่งแล้วกลืนกินเราพึงเป็นอยู่ช่วเวลาหายใจออกแล้วหายใจเข้าหรือหายใจเข้าแล้วหายใจออกพึงมนณาสีการที่คำสอนขอ,ของพระพุทธเจ้า เราได้กระทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอันมากหนอดูก่พิภูจษ์ทั้งหลายพิสูจน์เหล่านี้เรากล่าวว่าไม่ประมาทอยู่ย่อมเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะดูก่พิสูจนุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแลเธอทั้งหลายพึงศึกษายคือปฏิบัติอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจากเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่จากเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะดูก่พิสูจษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศรรยยึกษาอย่างนี้แล และในจตุตถาปฏิปทาสูตรอังคุตรนิกากรจะกติบาทพระษาสลาตัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมรณสติอันบุคคลจเจริญแล้วกระทาให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอนิสง์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็มรณสติอันบุคคลจเจริญแล้วอย,ย่างไรกระทาให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลมากมีอนิสง์มากอย่างลงสูอ่อมตะมีอมตะเป็นที่สุด ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายภิกูจในธรรมวิน,นัยนี้เมื่อกลางวันสิ้นไปกลางคืนเวียนมาย่อมพิจนารณาดังนี้ว่าปัจจัยแห่งความตายของเรามีมากเนาะคือง,งูพึงกัดเราก็ได้แมลงป่องพึงต่อยเราก็ได้แต่ขาพึงกัดเราก็ได้เพราะเหตุนั้นเราพึงทำการกิริยาอันตรายนั้นพึงมีแกเ่เราเราพึงพลาดล้มลงก็ได้ อาหารที่เราบริโภคแล้วไม่ย่อยเสียก็ได้ดีของเราพึงสั้นก็ได้เสมหะของเราพึงกำเริบก็ได้ลมมีพิษดังศาสตราของเราพึงกำเริบก็ได้มนุษย์ทั้งหลายพึงเบียดเบียนเราก็ได้พวกอะมนุษย์พึงเบียดเบียนเราก็ได้เพราะเหตุนั้นเราพึงทำการกิิยาอันตรายนั้นพึงมีแก่เรา ดูก่อนพิสูุทั้งหลายพิสูจนั้นพึงพิจารณาดังนี้ว่าทำอันเป็นบาปอกุศลอันเรายังละไม่ได้ที่จะพึงเป็นอันตรายแกเราผู้ทำกาละในกลางคืนมีอยู่หรือหนอแลถ้าพิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าทำอันเป็นบาปอกุศลอันเรายังละไม่ได้ที่จะพึงเป็นอันตรายแกเราผู้ทำกาละในกลางคืนมีอยู่ ภิสุนั้นพึงกระทําความพอใจความพยายามความบุตสาหะความเพียรความไม่ทอดถอยสติและสัมปชัญญะให้ยิ่งเพื่อละธรรมอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นเสียเปรียบเหมือนคนที่ม <i> ีผ้าไฟไหม้หร um ือศีรษะถูกไฟไหม้พึงกระทําความพอใจความพยายามความบุตรสาหะความเพียรความไม่ทอดถอยสติและสัมปชัญญะให <i> ้ย <i> ิ่งเพื่อดับไฟไหม้ผ้าหรือไฟไหม้ศีรษะนั้นฉะนั้น